สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาดูสถานที่ เขาจัดกิจกรรมครับผม เป็นงานประจำปีของเมืองพัทยาครับ การแข่งขันเจ็ตสกี้ประจำปีครับผม นานาชาติครับผม หลากหลายครับ มีน้องๆกับเพื่อนๆเขาถามมาว่าวันที่เท่าไหร่ แล้วก็อยู่แถวไหนครับผม นี่มาเดินดูบริเวณรอบๆนี้ก่อนครับผม อันนี้ก็จะอยู่ที่ซอย 12 ครับ เป็นซอย 12 หาดจอมเทียนครับผม ซอย 12 หาดจอมเทียน นาโรงแรมเดอะนาวครับผม เดี๋ยวจะดูป้ายตรงนู้น นี่เขาเตรียมของมาหมดแล้ว เตรียมของเตรียมสถานที่พร้อมแล้วครับผม แต่ใหญ่มาก คือหาดจอมเทียนเกือบทั้งหาดเลยครับผม ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของหาดอะอยู่ตรงกลางพอดีเลย นี่ครับผมจะเป็นโรงแรมเดอะนาวอยู่ข้างหน้าเซเว่นตรงนี้ครับผมจะเป็นสัญลักษณ์ที่อาจจะซีดไปหน่อยแต่ฝ่ายเก่าแล้ว นี่ เป็นโรงแรมเดอะนาวเริ่มต้นวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 ครับผม ของเดือนธันวานะครับ December ครับผม เดือนธันวา 2023 ครับผม วันที่ 13 ถึงวันที่ 27 ครับ ថ្ងៃទី13ដល់ថ្ងៃទី17ឆ្នាំ2023បាទខែធ្នូសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ដឹងចង់មកលេងអីអានេះគេបិទកន្លែងសម្រាប់ប្រណាំងទូកគេប្រណាំងទូកប្រណាំង jet ski បាទប្រណាំង jet ski ទូកលឿនណាអមានច្រើនប្រទេសបាទច្រើនប្រទេសនេះសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ដឹងអាចមិនបានមកលេងនៅផាត់យាក្តីអីក្តីអានឹងសម្រាប់ការនឹករលឹកបាទសម្រាប់ការនឹករលឹកនេះអូក្នុងសមុទ្រអានេះខ្ញុំមកទៅដាក់មើលត្រីប៉ុន្តែកន្លែងវាបាត់ផ្លូវអស់ហើយអញ្ចឹងយើងបានមកថតរូបថតអីលេងលេងនេះអូដកនធំហ៎នេះអូអាកធុងក្រហមក្រហមហ្នឹងសើកធុងបកគោលគេគេដាក់បកគោលបាទតែវាថាបកគោលគេធ្វើផ្លូវជាផ្លូវទូកងាកឆ្វេងងាកស្ដាំអីតាមផ្លូវរបស់គេដែលគេកំណត់ឲ្យអញ្ចឹងណាអូអានេះកន្លែងគេចុះបាទនេះកន្លែងគេចុះគឺសយ12សយ12នៅមុខសយ12នេះសម្រាប់បងប្អូនដែលនៅក្រៅប្រទេសដែលនៅផ្ទះយើងเนาะอันนี้เพื่อนๆอยู่ในประเทศไทยก็จะพูดเป็นภาษาไทยผมจะเป็นสองภาษา อาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง <laughs> ถ้าผมพูดภาษาไทยฝั่งนู้นก็จะงงครับผมบอกให้แปลให้ด้วย ไม่เข้าใจ นี่ก็จะเป็นสองภาษา โอ้บังแดดสักนิดนึงนี่ครับ นี่สถานที่ครับผมนี่ ตรงนู้นจะเป็น ที่นักข่าวเขาขึ้นไปเอาไว้ถ่ายทอดสดครับผมเอาไว้ไลฟ์สดครับผม เป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นครับนี่ไงเรือเขาเตรียมซ่อมแล้วครับเริ่มต้นวันที่13ถึงวันที่17นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้ครับผม วันที่13ถึงวันที่17เดือนธันวาคมครับผมเดือนธันวาคม2023ครับ2023เป็นการจัดงานทุกปีครับผมทุกปี เพราะว่าเมืองพัทยาเขาจะจัดงานเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวครับผมนี่สถานที่ที่เขาจะจอดเรือกันครับผมเป็นทีมเป็นทีมเลยครับผมเป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับ เนี่ยห้องให้ห้องมาเลยครับผมนี่1 2 3 4 5 6ล็อกนี้6ครับผม ล็อกนี้6ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เขากั้นเพื่อไม่ให้ นักท่องเที่ยวหรือว่า เราเวลาเดินมาเวลาเขาแข่งเรือครับผมเขากันไม่ให้ลงครับ คือเฉพาะพนักงานอย่างเดียวเขากลัวอันตรายครับเวลาเรือวิ่งเร็วๆเขา เรือเยอะครับผมเจ็ตสกีเยอะนี่ไง ดู เยอะมาก ครับผมโอ้นักกีฬานักกู้ภัยมาเต็มไปหมดเลยนี่ครับ ไปดูเจ็ตสกีสักหน่อยนึงครับผม เขาเตรียมงานแล้วครับเหลือแต่วันแข่งขันอย่างเดียวครับผม นี่มาแล้วเตรียมของแล้ว มีเรือมีเจ็ตสกีสวยๆมากเลยครับผมเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยครับมองเห็นไหมเพราะผมอยู่ตากแดดมองไม่ค่อยเห็นครับผม มีระบบป้องกันครับผมถังดับเพลิงเอาไว้รักษา ป้องกันเรื่องภัยครับผม อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นี่ก็จะเป็น โอ้มีสกูตเตอร์ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย นี่ก็เท่มากเลยครับ เอาไว้วิ่งครับผมเอาไว้วิ่งตามชายหาดครับเอาไว้ช่วยเหลือครับลากรถลากเรือลากเจ็ตสกีได้ครับผม นี่ครับสวยๆอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นทุ่นที่เขาเอาไว้ ทำเครื่องหมาย ในลักษณะการวิ่งเรือครับผมเส้นทางการวิ่งเรือ โอ้ ไป เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่ได้มาดูก็จะได้เห็นภาพเห็นวิดีโอนี้ได้ครับผม เพราะว่าเรา ต่างคนต่างทำงานแต่ได้เห็นภาพแล้วก็จะดูดีแล้วครับผม อยากมาเที่ยวอยากมาอะไรก็จะมาได้ครับผมวันที่13ครับย้ำวันที่13ถึงวันที่17เดือนธันวาคมนะครับเดือนนี้ครับผมเดือนนี้ แล้วก็จะจัดงานแข่งขันทุกปีครับผมเพื่อจะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาครับเข้ามา อยู่ ที่เมืองพัทยาครับผม หาดจอมเทียนนะครับเป็นหาดจอมเทียน คือจากท่าเรือฝั่งนู้นจะเป็นท่าเรืออันนึงเขาเรียกว่าท่าเรือแรกกับท่าเรือที่สองครับผมไปถึงท่าเรือที่สอง อยู่ตรงกลางเลยครับ คือจะแบ่งกึ่งกลางของ หาดเลยครับผมแบ่งกึ่งกลางของหาดเลย นี่เขาจัดเตรียมของก็ซ่อมเรือแล้วครับ สนุกแน่ผมที่อยากมาเที่ยวมาอะไรครับผม มีครับ เดี๋ยวก็จะมีการ ไลฟ์สดของนักข่าวเดี๋ยวเขาจะมาครับผมเยอะเพราะว่ามันเป็นการหลากหลายครับผมเป็นการหลากหลาย นี่ครับผมเต็มไปหมดเลย นักกีฬามาแล้วผมนักกีฬาเขาเตรียมของแล้ว นี่ เป็นเรือสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมเรือสวยๆมากเลย ว้า นี่โอ้โหดูคันนี้ดิ คันนี้ นี่เขามายังไม่ครบนะครับถ้าครบทีมนี่เต็มไม่หมดเลยครับเต็มหาดหมดเลย นี่ก็มายังไม่ครบทีมคือบางคนเขาก็เตรียมของไว้ก่อนแล้วครับ บางคนก็เตรียมของไว้ก่อน <coughs> นี่นักกีฬาผมก็อ่านไม่ออกว่าเป็นสัญชาติอะไรครับผมแต่ดูในป้ายน่าจะเป็นสหรัฐ ครับผมนี่เรือ เขา กำลังเตรียมของซ่อมมือครับผม ไปเร็ว นี่ตรงนี้ตรงที่ปฐมพยาบาลนะครับผมกัน อุบัติเหตุครับผม เป็นสถานที่ของกู้ภัยครับผมเป็นการปฐมพยาบาลเพราะว่าการแข่งขันอาจจะมีอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆอาจจะมีครับผมยังไงก็ต้องมี แล้วก็ระวังด้วยครับระวังด้วย ไปต่อครับไปฝั่งนู้นก็เมื่อกี้เราเดินออกมาทางนี้ครับผมนี่ มาทางนี้ เดี๋ยวก็กลับไปทางนู้นก่อนก็ฝั่งนู้นมีอะไรหลากหลายไหม ฝั่งนี้ก็มีปฐมพยาบาลอยู่ ถ้าเราหันหน้ามาทางทะเลจะอยู่ทาง ขวามือครับผมอยู่ทางขวามืออยู่ ติดกับเวทีเลยครับเวทีตรงกลางเลยครับผมนี่เป็นเวทีใหญ่อยู่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยย้อนแสงนิดนึง ไปดูทางนู้นต่อ សម្រាប់បងប្អូនដែលចង់មើលចង់អីចាំមើលដល់ថ្ងៃគេប្រណាំងទូកថ្ងៃទី13បើសិនជា បងមានពេលវេលាបានមក live សុទ្ធអាចមក live សុទ្ធឲ្យមើលបានបាទ ប្រណាំងថ្ងៃទី13ដល់ថ្ងៃទី17បាទអានេះកន្លែង ពួកពិធីករកន្លែងណាពួកយកព័ត៌មានយកអីចឹងណាអោ <laughs> เจอวัวกำลังนั่งกินกันเอ้ยឲ្យបានឃើញហ្មងវិញ <laughs> មកវិញឡើយបងថតវីដេអូផ្លែសិន เอาសិនเจอน้องเขานั่งกินเล่นอยู่นู้นเมื่อกี้มองไม่เห็นไงมัวแต่ เดินถ่ายรูป ไปแล้วอุ้ยมีกล้องวงจรด้วยครับผมแสดงว่าเขาเอาไว้จับภาพตามชายหาดครับผม นี่ คือยิ่งใหญ่มากอ่ะ ตรงนี้เขาปิดเนาะไม่ให้ขึ้นเนาะตรงเวที น่าจะมีที่ขึ้นเพราะว่าเขายังไม่จัดงาน อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วลองขึ้นไปดูหน่อยมีที่ขึ้นอยู่ เพราะว่าเขายังไม่ปิดครับผมงานเขายังไม่เริ่มเขาเตรียมของนี่เราขึ้นไปได้ ดูข้างบนดูวิวข้างบน นี่ ครับผมนี่ สุดยอดจริงๆเอาไว้น้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดู ครับ เราไม่ได้มาแต่ว่าก็จะได้ดูภาพจริงครับผมนี่ ตรงนู้นเขาซ่อมเรือกันฝั่งนู้นที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ นี่เป็นสถานที่ที่เขานั่งเล่นนั่งดูครับผมนั่งชมกัน นี่ครับ หลากหลายเลยครับผมโอ้ยย้อนแสงอยู่ฝั่งนู้นย้อนแสง จะมองเขา ครึ่งหาดครับผมครึ่งหาดของหาดจอมเทียนครึ่งหาดครับ เขาจะจัดเต้นที่กันแดดไปแล้วครับ เรามานั่งไม่ให้ร้อน ก็เผื่อ ตอนกลางวันร้อนไงแต่เขา ทำสถานที่ทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เอาไว้เดินดูโอ้นี่เอาไว้ ขึ้นไปถ่ายรูปครับผมบนโอ้สุดยอด ไปแล้ว โอ้ยอันนี้ก็คือปลาที่ผมจะไปหาอยู่ข้างหน้า ผมจะเตรียมของลง ครับ แต่ต้องหาที่เอาของลงครับผมเพราะว่า บางทีเราก็ต้องหาที่ลงได้เพราะงานเขายังไม่เริ่มเขาเตรียมของไปเสร็จแล้วนะครับ นี่เขามาจัดของนะครับสถานที่ครับผม สุดยอดจริงๆเลยครับใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็หาดทั้งหาดเลยครับผมครึ่งหนึ่งของหาดจอมเทียนเลยครับ สบาย เขามาเตรียมของแล้วไกลแล้ว ก็เริ่มวันที่13เนาะ ที่13ถึงวันที่17โอ้ นี่เดินจากฝั่งนู้นมาถึงนี่ก็ ไกลอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะโอ้ยรองเท้าก็อยู่มุมนู้น เวทีสุดยอดเลย ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยวิวจะสวยครับผมเพราะว่ามันจะโล่งข้างด้านหลังเขาจะมองไม่ออก เพราะว่าเขาจะปิดด้านหลังแล้วก็ฉลับขึ้นเนี่ยเห็นไหมเป็นคันเป็นคันขึ้นไปข้างบน นู่น โอเคครับผมเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าอาจจะอยากดูอยากเห็น ครับ อยากดูอยากเห็นนี่เป็นเต้นที่แบบยาวๆเลยครับนี่จะถ่ายข้างในนี่ไปยาวเลยเนี่ยเห็นปะ มันจะย้อนแสงนิด นี่ไปนู่น เพราะว่าจะเป็น ล็อกของ นักกีฬาผมเป็นล็อกของนักกีฬาของสมาชิกที่เขาจะมา ครับ ก็โอเค bye bye ครับผมทุกคน bye bye ครับผมถ้าอยากดูหรือว่าอยาก ให้ไลฟ์สดอะไรนี่ก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ผมจะมีเวลาที่จะมาไลฟ์สดให้ดูเพราะว่าตอนนี้ เขายังไม่ได้เริ่มแต่ก็เตรียมของก็ บอกล่วงหน้าไปก่อนวันที่13ถึงวันที่17นะครับวันที่13ถึงวันที่17โอเคครับผมเพื่อนๆโอเคครับผมบ๊ายบาย